วันนี้อากาศดีจังเลย ทุกคนสวัสดี เอาล่ะ มาทำอะไรอร่อยๆกันเถอะ โอ้โห น่ากินจังเลย ใช่เห็นด้วย เอาไปเลยสาวๆ นี่สำหรับพวกเธอ อ๋อขอบคุณมากนะ โอ้โห อย่างฟินนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าว น้ำพุช็อกโกแลต มาเบลดูเหมือนว่าเราจะอยู่ใน challenge โอ้ของกินอร่อยๆมากมาย ฉันอยากลองแล้วโอ้ยพระเจ้านั่นอะไรอะ พระเจ้า ทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้ ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอ ใช่ ถ้างั้นฉันจะเริ่มก่อนแล้วกัน เธอจะได้ง่ายๆ ก่อนอื่นฉันจะลองโดนัทจุ่มลงไปในช็อกโกแลต อ๋อ เยี่ยมเลย และจากนั้นก็โรย sprinkle หลากสี เรียบร้อย ทีนี้ก็ลองได้แล้ว วิเศษ ไปกันต่อ แล้วก็จุ่มในช็อกโกแลต เอามาวางใส่จาน และต่อไปใช้ sprinkle อันนี้ โอ้ฉันรู้สึกเหมือนมืออาชีพอะ งั้นโรยอีกโรยอีก มานี่มาของอะไรของฉัน เพื่อนๆบอกฉันในคอมเมนต์เธอชอบโดนัทไหนมากกว่ากัน อันนี้หรือว่าอันนี้ แต่ว่าฉันชอบทั้งคู่เลยนะ อ๋อ ใช่เลย ฟินสุดๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันต้องกินสิ่งนี้ อะไรเนี่ย งั้นก่อนอื่นต้องจุ่มในช็อกโกแลต เอาล่ะ ลองก็ลอง ฉันแข็งแรงฉันทำได้ เราเข้า ขาดสิ เอ้ย ใช่มันเหนียวมาก แต่ฉันกัดได้แล้ว งั้นฉันต้องการช็อกโกแลตอีก เป็นไงบ้าง ฉันคิดว่าน่าจะพอ มากินกันต่อ มาเบล ใจเย็นๆนะ เธอเหมือนสัตว์ประหลาด เท่านี้ก็หมดแล้ว โอ้ย ฉันรู้สึกเหมือน โอ้ยกลืนลงไปแล้ว โอ้ย เจสเป็นลมไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร เราจะทำให้เธอตื่น นี่เพื่อนรักตื่นสิ ตื่นได้แล้ว เอาไม่นะ สัตว์ประหลาดปลาหมึก เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนี่นะ ตลกจังเลยอะมาเบล ใช่แล้วสนุกมาก ว้าว ฉันได้โอริโอ โอ้โหต้องแบบนี้สิของอร่อย อ๋อ ไม่เอานะครั้งนี้ฉันโชคร้ายโดริโต้สุดเผ็ด น่ากลัว เจสงั้นเธอเริ่มก่อนสิ
Mhm. Ew.
โอ้ยก็ได้งั้นมาลองกัน เปิดสิโอ้ย เราเข้า ให้ตายฉันเปิดไม่ได้อะ อะไร งั้นมาให้ฉันเองเดี๋ยวฉันช่วย ได้แล้ว เอาไปเลยกินให้อร่อยนะ โอ้ยขอบคุณมาก
Ew.
ฉันหวังว่าช็อกโกแลตจะช่วยได้ งั้นลองกัดคำเล็กๆพอ ไม่แล้วเลยงั้นกินอีกดีกว่า เอ้ยดูเหมือนว่าฉันจะชะล่าใจเกินไป ฮะ อะไรกันเนี่ยไฟแรงเวอร์เดี๋ยวก่อนนะมาเบลไม่ใช่เวลามา panic เราต้องช่วยเพื่อนรัก เอาถังมาแล้วก็รินช็อกโกแลต เอาล่ะอดทนไว้เจสฉันจะช่วยเธอเองเอาไปเลย เฮ้ยเขายังชั่วหน่อยขอบคุณนะ เฮ้ยเจ๋งมากเฮ้ย เมื่อกี้น่ากลัวมากแต่ฉันทำได้ และทีนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันจะกินโอริโอ แต่ว่าจะกินยังไงดีนะโอ้นึกออกแล้ว เรามาทำของอร่อยๆกันก่อนอื่นฉันต้องบดโอริโอให้เป็นชิ้นเล็กๆ ทีนี้ก็จะทำไม้ตายของฉันตุ้ม และแน่นอนบิดบิดบิด ทำไมฉันรู้สึกกลัว เรียบร้อย ทีนี้ก็เอาแม่พิมพ์ไอติมมาเทโอริโอลงไป จากนั้นรินช็อกโกแลต เสียบไม้ไอติม และเอาไปแช่ในตู้เย็น
Mhm.
ปิดตู้เย็นแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง จะถึงยังเนี่ย ยังไม่ถึงเวลา โอ้ยเมื่อไหร่นะ โอ้ยทำไมมันนานเหลือเกิน ช่างเถอะฉันว่าน่าจะได้แล้ว มาเปิดดูกัน โอ้ใช่เลยสมบูรณ์แบบ ดูสิไอติมออกมาน่ากินแค่ไหน เราไม่ไหวแล้วต้องลอง สุดยอด วิเศษเลยมันเข้ากันได้ดีมากทั้งคุกกี้แล้วก็ช็อกโกแลตเจ๋ง เอ้ย อะไรกันเนี่ยเหลือแค่ไม้เดียวแล้วเหรอก็ได้ฉันจะกินให้หมดเลย เอ้ยหนาว น่าสงสารจังมาเบลแข็งไปแล้วเราต้องช่วยเธอ มีแค่ทางออกเดียวเราเข้าเจสเธอต้องช่วยเพื่อนนะ ไฟ แม่จ๋าเผ็ดจังเลยอะร้อน อะไร โอเค เอาไปเลย เฮ้ย ขอบคุณนะ อร่อยจังเลยไอติม ปิดตาก่อนอาฮะ และก็ลืมตา อะไรอะมะพร้าวเหรอ เปิดตาได้ยังอะไหน ไม่จริงนะ อีกทีสิ โอ้ ต้องแบบนี้สิของอร่อยอีกทีสิ เอ้า ยังเป็นไข่ดิบอยู่ดีฮะ ฮะตลกจังเลยอะเจส หยุดหัวเราะนะโอ้ยจะไปไหนอะ แล้วฉันจะทำไงกับมันดีอะโอ้นึกออกแล้ว ดีนะที่ฉันเป็นสายแดงฉันทำได้อยู่แล้วและฉันก็มีดาบคาตานะ และก็ ใช่ สุดยอดเลย เราไม่ต้องการไข่ดิบ เราช็อกโกแลตดีกว่า อ๋อ ต้องแบบนี้สิ เกลี่ยให้ทั่วเลย และจากนั้นก็ รอให้เซ็ตตัว ทีนี้ก็ปอกเปลือกไข่เลย โอ้โห ออกมาเจ๋งมาก แต่ยังไม่หมดนะ ข้างในยังว่างเปล่าเพราะงั้นเราต้องการช็อกโกแลตอีกโอ้โห ทีนี้ก็กินได้แล้วก่อนอื่นฉันจะดื่ม และจากนั้นก็มัม วิเศษ ไม่มีอะไรดีเท่านี้แล้ว มากินกันต่อดีกว่า อ่าฮะใช่เลย สุดยอด ดื่ม ดีจัง งั้นก็ถึงตาฉันแล้ว โอ้โห มีอะไรอยู่ข้างในด้วย ต้องรีบเปิดดู แต่ว่าจะทำยังไงอะ ทำไม่ได้อะ งั้นก็ได้ดูเหมือนว่าฉันต้องใช้ค้อน เอ้ย ถามจริงค้อนแตกเลยงั้นก็ เราต้องใช้เลื่อยไฟฟ้า ใส่แว่นตาก่อนแล้วก็ลงมือ ครั้งนี้มันต้องได้ผล โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลเลยอะ ฉันไม่เข้าใจอะให้ตาย เลื่อยไฟฟ้าพังไปแล้ว แล้วฉันจะกินได้ยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจเลย แป๊บหนึ่งนะหลบไปก่อนมาแบลหลบไป ฉันต้องใช้หัว ว้าว เหลือเชื่อไปเลยเธอทำได้ น้ำมะพร้าวอร่อยอะ งั้นต้องลองกินกับช็อกโกแลตแล้ว โอ้โห เหลือเชื่อ เห็นด้วย ของฉันก็อร่อยเหมือนกัน เราทำได้ดีมากในรอบนี้อาฮะสุดยอด เธอชอบวิดีโอของเราไหม งั้นก็กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย